สวัสดีค่ะ เรามาดูดอกไม้สวยงามกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบ สองกระถาง สองกระถาง 79 โครนค่ะ เอ๊ะ ใช่ใช่ ถูกเลยนะคะ ต้นพวกนี้ต้นละ 59 โครน สวยไหมคะ ฝั่งโน้นกระถางละ 200 กว่า มาชมดอกไม้สวยงามกันค่ะทุกคน ซื้อไปปลูกสักกระถางดีไหมคะเนี่ย แต่บ้านก็ไม่มีระเบียงค่ะ ทางนี้ 39 มันดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรือง 39 โครนกระเช้าหนึ่ง กระเช้าละ 39 ฝั่งนี้สี่อัน 99 โครน สวยงามค่ะทุกคน แต่ไม่มีที่ปลูก หาที่ปลูกไม่ได้ เราก็มาดู คนเขาก็มาดูกันเยอะอยู่นะคะ
Nej, har jag inte tyvärr. Vita pelargoner har jag. Men inte Jaha, ja, jajamän, tack.
นี่ต้นอะไรดอกสวยเลยค่ะ ดอกสีม่วง สวยๆ ดอกเล็กๆ เออแต่ชอบอันนี้มากเลยค่ะ สวยอ่ะ กระถางละ 199
Du trodde inte en sån här är bra. Du trodde inte en sån här är bra.
กระถางละ 199 ฝั่งนี้กระถางละสองกระถาง 75
Vilken tycker du finaste den
นี่กุหลาบสีขาว อุ้ยมีพริกด้วย พริกงามจัง ผักสลัด เราจะซื้อต้นพริกดีกว่ามั้ง พริกสวยจังค่ะ ดกเชียว ต้องไปซื้อกระถาง แต่ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า อุ้ยต้นมะเขือ ต้นมะเขือเล็ก มะเขือก็น่ารัก ใส่ส้มตำ ลองซื้อพริกดีไหมคะเนี่ย ต้นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แต่เราก็ไม่มีที่ปลูก สนใจพริกค่ะ กระถางละ159 โครน มันจะออกดอกให้ฉันไหมเนี่ย อันนี้ พริกปาปริก้าพริกหวาน อันนี้ดกค่ะ แต่ว่ามันจะสุกหมดแล้วอะ ต้องดูไอ้ที่เขียวๆ มันก็เขียวทุกต้น มีต้นแดงเลย ต้นมะเขือก็น่ารักค่ะ ซื้อต้นมะเขือดีกว่ามั้ง พริก ก็อยู่ได้ไม่นาน โอเค คนมาเยอะแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สนใจพริกมะเขือ สวัสดีค่ะ